หนึ่งในความสามารถที่ผู้นำของคนต้องมีครับ เพื่อที่จะกลายเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จเนี่ยคือความสามารถในการตัดสินใจ ตัวลิโป้ครับ แม้ว่าจะเป็นนักรบมีความสามารถในสนามรบ รบกับใครก็ชนะถ้าหากเป็นการต่อสู้ตัวต่อตัว แต่สิ่งหนึ่งที่เป็น จุดอ่อนที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของลิโป้เนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับเกมการเมืองนั่นเองครับ ที่ลิโป้เนี่ยไม่มีความรู้ความสามารถอะไรเลย ในตอนนี้ของคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาเจอกับความขัดแย้งทางการเมืองครั้งใหญ่ในชีวิตของลิโป้ที่เรียกได้ว่าจะส่งผลกับชีวิตแล้วก็ชะตาชีวิตของลิโป้เนี่ยไปตลอดกาลหากคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ผม Coach Krit ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสามก๊ก ลิโป้ร่วมพันธมิตร พิชิตอ้วนสุดไปชมกันเลยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กกับผม Coach Krit กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกครับคุณผู้ชมว่าผมเนี่ยอยากจะ finish หรือว่าจบซีรีส์ลิโป้แล้วครับผมเพราะว่ามันเหลืออีกแค่2ตอนสุดท้ายแล้ว ก็คือตอนนี้กับตอนต่อไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมว่าเรามาเรียนรู้เรื่องราวของยอดนักรบคนนี้ให้ถึงที่สุดกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยครับเวลามีตอนใหม่เกี่ยวกับสามก๊กหรือว่าคลิปความรู้อื่นอัปเดตเนี่ยจะได้ไม่พลาดแม้แต่ตอนเดียวถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับลิโป้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปครับเขาเป็นยอดนักรบก็จริงแต่ในแง่ของการเป็นนักบริหารในแง่ของนักเจรจาในแง่ของคนที่ต้องเล่นการเมืองเนี่ยเขาไม่เก่งเลยแม้แต่น้อย ตอนที่แล้วเนี่ยผมเล่าไปถึงการที่ลิโป้มีปัญหากับเล่าปี่จนเล่าปี่ต้องหนีไปพึ่งโจโฉใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยผมจะเล่าย้อนกลับมาสักนิดหนึ่งเป็นจังหวะที่ลิโป้เนี่ยยิงเกาทันหย่าศึกระหว่างอ้วนสุดกับเล่าปี่ถ้าถามสาเหตุครับว่าทำไมลิโป้ถึงทำเช่นนี้ผมน่าจะอธิบายไปแล้วครับว่าลิโป้เนี่ยต้องการเล่าปี่ให้อยู่กับตัวเอง ลิโป้ต้องการให้เล่าปี่อยู่กับตัวเองเพื่อหนึ่งเป็นกันชนให้กับโจโฉ สองหากว่าอ้วนสุดบุกโจมตีเล่าปี่เนี่ยหากอ้วนสุดชนะอ้วนสุดก็จะยึดเมืองเสียวพ่ายได้เมืองเสียวพ่ายเนี่ยเป็นเมืองหน้าด่านของเมืองชีจิ๋วซ้ำแคว้นชีจิ๋วทั้งหมดเนี่ยเป็นแคว้นที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินแล้วก็กำลังคนเป็นที่หมายตาของทั้งโจโฉ แล้วก็อ้วนสุด ลิโป้คิดแล้วจึงช่วยเล่าปี่เอาไว้แล้วก็บอกว่าตนเองนั้นกระทำการที่กตัญญูทีนี้ครับกิเหลงแม่ทัพของอ้วนสุดที่ถูกส่งมารบกับเล่าปี่เนี่ยก็ต้องถอยทัพกลับไปมือเปล่าใช่ไหมครับเพราะว่าลิโป้เนี่ยยิงเกาทันหย่าศึกไป อ้วนสุดเนี่ยโกรธกิเหลงมากๆแต่กิเหลงก็บอกครับว่า ท่านแม่อาจท่านอ้วนสุดสาเหตุที่ข้าไม่รบกับ เล่าปี่เพราะว่าลิโป้นั้นมีกำลังมากหากประทะกับเล่าปี่หักหน้าลิโป้ก็อาจเป็นการที่ทำให้ ตระกูลอ้วนของท่านเนี่ยรบกับลิโป้โดยไม่จำเป็นแล้วก็เสนอกับอ้วนสุดครับว่าให้ลูกสาวของลิโป้เนี่ยมาแต่งงานครับกับ ลูกชายของอ้วนสุด เพื่อเป็นการเกี่ยวดองพันธมิตรสองตระกูลแล้วก็รบกับภัยคุกคามจากภายนอกเมื่อเป็นเช่นนี้ครับคุณผู้ชมตัว อ้วนสุดเนี่ยได้ตั้งตนเป็นฮ่องเต้ใช่ไหมก็เลยส่งหันอิน คนคนหนึ่งครับเป็นทูตชื่อว่าหันอินเนี่ยส่งหันอินครับไปเจรจากับลิโป้บอกลิโป้ว่าเนี่ยท่านลิโป้ ท่านอ้วนสุดนายเรานั้นต้องการให้ลูกสาวท่านแต่งงานกับลูกชายของท่านอ้วนสุดวันหนึ่งหากว่าลูกชายของท่านอ้วนสุดขึ้นเป็นรัชทายาทเนื่องจากท่านอ้วนสุดนั้นขึ้นเป็นฮ่องเต้ลูกสาวท่านก็จะได้เป็นฮองเฮาตัวท่านก็ได้เป็นพ่อตาของฮ่องเต้องค์ต่อไปว่าที่ฮ่องเต้องค์ต่อไปมีแต่ได้กับได้ ลิโป้ก็ดีใจตอบรับคำสัญญาอย่างรวดเร็ว ฮันอินก็เลยเอาทรัพย์สมบัติมหาศาลครับตามคำสั่งของอ้วนสุดทองคำผ้าไหมเรียกได้ว่าเป็น สินแต่งงานสินสมรสใช้คำนี้ก็แล้วกันสินสมรสนะครับผมมามอบให้กับลิโป้แล้วก็ส่งลูกสาวของตัวเองเนี่ยขึ้นเกี้ยวเดินทางไปหาอ้วนสุดทีนี้ครับ ระหว่างทางเนี่ยเกวียนเนี้ยถูกหยุดครับโดยชายผู้หนึ่งเขามีนามว่าตันกุ๋ย ตันกุ๋ยเนี่ยเป็นพ่อของตันเต๋งสองคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นขุนนางที่มีชื่อเสียงและก็มีอำนาจมากๆใน ชีจิ๋ว แล้วสองคนเนี้ยก็เชียร์เล่าปี่อยู่ครับผมพอเห็นว่าลิโป้ จะส่งลูกสาวไปแต่งงานกับอ้วนสุดก็ดูแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเล่าปี่นี่หมดอนาคตที่จะกลับมายิ่งใหญ่ในชีจิ๋วแน่นอน ก็เลยตัวตันกุ๋ยครับก็เลยไปเจรจากับลิโป้บอกท่านลิโป้ท่านทำอะไรเนี่ยเหตุไฉนท่านจึงให้ลูกสาวไปแต่งงานกับลูกชายอ้วนสุด ลิโป้ก็สงสัยเอ๊ะทำไมถึงพูดอย่างนี้ตันกุ๋ยก็บอกว่าบัดเนี้ย อ้วนสุดเนี่ยตั้งตนเป็นฮ่องเต้เป็นที่เกลียดชังของคนทั้งแผ่นดิน หากท่านยกลูกสาวของท่านให้ลูกชายของอ้วนสุดก็หมายความว่าท่านเนี่ยจะ ทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นศัตรูกับคนทั้งแผ่นดินเลยนะมันคุ้มเหรอท่าน ประกอบกับหากวันหนึ่งอ้วนสุดยกทัพผ่านชีจิ๋วจะไปรบกับอ้วนเสี้ยวหรือว่าไปรบกับโจโฉก็ต้องขอยืมกำลังคนขอยืมเสบียงของท่าน ขี้คร้านจะหนักเป็นปัญหาหนักหัวท่านเปล่าๆท่านจะทำไปเพื่ออะไร ลิโป้พอได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจเออว่ะเป็นไปได้ก็เลยถามตันกุ๋ยว่าท่านผู้เฒ่าตันกุ๋ยแล้วท่านมีวิธีแก้สถานการณ์นี้หรือไม่ ตัว นี่แหละครับตันกุ๋ยก็บอกก็ไม่ยากท่านก็จับหันอินทูตของอ้วนสุดเนี่ยส่งไปให้โจโฉที่พระนครฮูโต แล้วก็ยึดเอาทรัพย์สมบัตินั้นมาเป็นของตัวเองพออ้วนสุดถามว่างานแต่งเป็นยังไงก็บอกไปว่ากำลังติดปัญหาระหว่างตัวเองโจโฉติดราชการภายในส่งตัวให้ยังไม่ได้ไปก่อนก็แล้วกัน เมื่อลิโป้ดินเช่นนั้นก็ดำเนินการทันทีครับผมส่งหันอินไปให้กับโจโฉแล้วก็รับทรัพย์สมบัติมหาศาลที่อ้วนสุดครอบครอง อ้วนสุดพอเห็นลิโป้ทำเช่นนี้ก็เริ่มโกรธครับผมแต่ยังทำอะไรไม่ได้ ยังทำอะไรไม่ได้จนกระทั่งวันหนึ่งครับ ลิโป้เนี่ย แตกหักกับเล่าปี่ นี่คือเล่าต่อจากตอนที่แล้วเลยนะสาเหตุที่ลิโป้แตกหักกับเล่าปี่เนี่ยเป็นเพราะว่ามีโจรกลุ่มหนึ่งครับ ขโมยม้าของลิโป้ไม่ใช่ม้าเซ็กเทานะหมายถึงม้าของกองทัพลิโป้แล้วก็หนีมาทางเมืองเสียวพ่าย ลิโป้ก็ยกกองทัพมาตามทวงถามจากเล่าปี่ว่าท่านเล่าปี่ท่านส่งคนไปขโมยม้าของข้าทำไมกัน เล่าปี่ก็บอกข้าไม่ได้ขโมยแต่เตียวหุยน้องชายเนี่ยตะโกนด่าลิโป้ไปครับว่าข้าเนี่ยขโมยเองเอ็งมีปัญหาอะไรขนาดเอ็งยังขโมยเมืองพี่ชายข้าได้แล้วข้าเนี่ยจะขโมยม้าไม่กี่ตัวไม่ได้หรือไง แน่นอนครับว่าเตียวหุยเนี่ยไม่ได้เป็นคนขโมยนะครับแต่เขาต้องการปะทะกับลิโป้ลิโป้ด้วยความหงุดหงิดก็โจมตีเมืองเสียวพ่ายเล่าปี่ก็เลยต้องพาครอบครัวทหารที่ปรึกษาไปขอพึ่งโจโฉ ทีนี้โจโฉก็ฉลาด อ้วนสุดครับตั้งตนเป็นฮ่องเต้ลูกชายของตนเองขึ้นเป็นรัชทายาทก็กำลังจะส่งคนมาขอลูกสาวลิโป้ไปแต่งงานเพราะว่ามันจำเป็นแล้วอะตอนนี้คือสวมมงกุฎพร้อมขึ้นครองราชย์แล้วอะ โจโฉฉลาดครับ ได้ส่งราชโองการแต่งตั้งให้ลิโป้เนี่ยเป็นเจ้าเมืองชีจิ๋ว แต่งตั้งให้ลิโป้เป็นเจ้าเมืองชีจิ๋วลิโป้เห็นว่าโจโฉมีเยื่อใยที่ดีต่อตัวเองไม่สนความบาดหมางในอดีตก็ตัดสินใจครับผมฉีกสัญญากับอ้วนสุดทิ้งแล้วก็ด่าว่าอ้วนสุดเนี่ยเป็นทรราช เป็นคนที่ไม่รู้จักเจียมตัว มักใหญ่ไฟสูงคิดตั้งตนเป็นฮ่องเต้แล้วก็ยกกองทัพครับบุกโจมตีอ้วนสุดตามคำสั่งของราชสำนักก็คือโจโฉนั่นเองในตอนนั้นซุนเซ็ก โจโฉ เล่าปี ลิโป้สี่กองกำลังรวมตัวกันเป็นพันธมิตรบุกโจมตีอ้วนสุดที่ตั้งตนเป็นฮ่องเต้แม้อ้วนสุดจะมีทหารนับแสนนาย แต่น่าเสียดายครับเขาไม่สามารถต้านทานการบุกโจมตีโดยสี่ยอดขุนพลแห่งยุคได้ จึงทำให้สถานการณ์ของอ้วนสุดเนี่ยถดถอยลงเรื่อยๆจนมาถึงจุดหนึ่งครับ มันเป็นจุดที่ อ้วนสุดเนี่ยไม่เป็นภัยต่อเหล่าขุนศึกอีกต่อไปต้องหันไปหวังพึ่งพี่ชายตัวเองอย่างอ้วนเสี้ยวครับโจโฉก็เลยตัดสินใจครับผมหักลำ คิดจะรบกับลิโป้แทน ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังเท่านี้ดีกว่าตอนนี้เป็นตอนสั้นๆนะแต่เราจะมีบทวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งกันในตอนนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับผมว่า เรามาฟังบทวิเคราะห์ของตอนนี้กันเลยดีกว่าว่า เกมการเมืองในครั้งนี้ของลิโป้อ้วนสุดเล่าปี่แล้วก็โจโฉเนี่ยมันเป็นยังไงเหตุไฉนลิโป้แทนที่จะเป็นเจ้าเมืองชีจิ๋วมีอำนาจวาสนาจากที่มั่งมีทุกอย่างในตอนที่แล้ว กลายมาเป็นคนที่เป็นศัตรูกับโจโฉในตอนนี้ ไปฟังกันเลยครับต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าการที่เราสามารถอ่านสถานการณ์ได้เนี่ยถือเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆครับในแง่ของ การประสบความสำเร็จในฐานะผู้นำลิโป้เนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถก็จริงครับแต่เขาอ่านสถานการณ์รอบตัวไม่ออกเมื่อลิโป้อ่านสถานการณ์รอบตัวไม่ออกเนี่ยเขาก็ตัดสินใจไปตามคำแนะนำที่ดูมีเหตุผล โดยส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่าลิโป้เนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะลิโป้เนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดลิโป้เนี่ยรับฟังเหตุผลมากขึ้นเหตุผลของตันกุ๋ยเนี่ยครับผมลิโป้ฟังเหตุผลของคนมากขึ้นเพียงแต่ว่าสิ่งที่เป็นข้อผิดพลาดของลิโป้ในตอนนี้เนี่ย มีทั้งหมด3ข้อด้วยกันและ3ข้อนี้ครับ ผมจะอธิบายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจในบทวิเคราะห์ตอนนี้เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยไม่ผิดพลาดเหมือนลิโป้นั่นเองเริ่มจากข้อที่1เลยครับ ลิโป้เลือกฟังคนผิด มีคำกล่าวไว้ครับว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล ลิโป้นั้นคบกับตันกุ๋ยซึ่งเป็นขุนนางผู้ใหญ่ก็จริงแต่ลิโป้เนี่ยไม่ได้รู้ครับว่าขุนนางผู้นี้เนี่ยมีเส้นสาย มีความผูกพันกับเล่าปี่จึงทำให้เชื่อ ถ้าผมเป็นลิโป้นะ ผมจะ ขอคำปรึกษาคุณผู้ชมครับขอคำปรึกษาจากตันกงก่อนว่าตันกงว่ายังไงแต่การกระทำของลิโป้ในครั้งนี้มันบุ่มบ่ามมันหุนหันพลันแล่นนะครับผมคิดสภาพว่าคุยกับตันกุ๋ยเสร็จปุ๊บแล้วส่งทหารออกไปเลยต่อให้ไปปรึกษาตันกงทีหลังมันก็ไม่ทันแล้วคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะครับว่าการติดต่อสื่อสารในสมัยนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบบหยิบยกหูโทรศัพท์มาคุยเลยมันไม่ใช่มันต้องส่งสารแล้วทหารขี่ม้าออกไปแล้วเป็นกองทัพอะ จะส่งสารไปยังไงทันคุณผู้ชม ถูกต้องใช่ไหมฉะนั้นครับข้อที่1การเลือกฟังคนที่มีความรู้คนที่ฉลาดกว่าตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่คุณผู้ชมต้องเลือกด้วยครับว่าคนคนนี้เชื่อใจได้ไหมนั่นคือข้อที่1ข้อที่2ครับลิโป้เนี่ยเป็นคนที่ หุนหันพลันแล่น หุนหันพลันแล่นเกี่ยวกับตัวลิโป้เนี่ยเกิดขึ้นหลายครั้งมากในชีวิตเขาครับในบทวิเคราะห์ตอนที่เราแล้วมาผมก็พูดว่าลิโป้เป็นคนที่หุนหันพลันแล่นแต่ความหุนหันพลันแล่นในตอนนี้ของลิโป้โดยเฉพาะเจาะจงเนี่ย คือความหุนหันพลันแล่นที่ไม่มองสถานการณ์ให้ขาด คนเราครับเมื่อมองสถานการณ์ไม่ขาดเนี่ยก็จะตัดสินใจโดยที่ขาดการยับยั้งชั่งใจขาดการคิดพิจารณาให้ถี่ถ้วนว่าสิ่งไหนคือเรื่องจริงสิ่งไหนคือเรื่องเท็จ ตอนที่ลิโป้ยกกองทัพไปหาเล่าปี่ที่เมืองเสียวพ่ายหากลิโป้มองในภาพใหญ่ว่าเฮ้ยเล่าปี่เนี่ยจำเป็นกับเรานะหากเราจัดการเล่าปี่ไม่ได้เล่าปี่จะไปเข้าด้วยกับโจโฉนะหากว่าเรารบกับเล่าปี่เนี่ยมันได้ระยะสั้นเสียระยะยาวนะ ลิโป้ก็คงไม่พลาดเขาเรียกว่าเหตุการณ์ตรงหน้ามันบดบังตาฉะนั้นความผิดพลาดในข้อนี้ก็คือตัดสินใจโดยที่ไม่มองภาพรวมครับผมวิธีแก้คือยังไง อาจารย์ของผมครับผมเคยสอนผมมาไว้ว่า คิดจะประสบความสำเร็จอย่าเป็นเพียงแค่กระต่าย ที่มองเห็นเพียงแค่พุ่มไม้ตรงหน้าแต่จงเป็นนกอินทรีเจ้าเวหาที่มองเห็นทุกสรรพสิ่ง นั่นคือคุณสมบัติของการเป็นผู้นำครับผมหากอยากจะประสบความสำเร็จอย่ามองเพียงแค่ระยะสั้นอย่ามองเพียงแค่ภาพไกลๆเราต้องยกตัวเองขึ้นมามองเหตุการณ์ทั้งหมดในภาพรวมแล้วพิจารณาไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน หากคุณผู้ชมสังเกตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโจโฉ เล่าปี ลิโป้ขงเบ้งเหล่าขุนศึกเหล่าที่ปรึกษาเก่งๆในยุคอดีตสมัยสามก๊กเนี่ยต่างก็มักจะพลาดหากตัดสินใจโดยที่ไม่มองภาพรวมกันทั้งนั้นครับ นั่นคือความจริง และข้อที่3ข้อสุดท้ายเลยครับผมนอกจากข้อที่1เลือกฟังคนข้อที่2จงมองภาพให้กว้างข้อที่3เลยครับซึ่งข้อนี้สำคัญมาก ลิโป้เป็นคนสับปรับครับผมสับปรับไม่มีความจริงใจ ตอนแรกอ้างจะผูกสัมพันธ์กับอ้วนสุดวันหนึ่งทรยศอ้วนสุด วันหนึ่งคิดจะผูกสัมพันธ์อันดีกับเล่าปี่วันต่อมาคิดจะกำจัดเล่าปี่ซะแล้วผมถามว่าคุณผู้ชมคนแบบเนี้ยใครจะอยากได้เป็นมิตร คนที่อยากได้เป็นมิตรครับก็คือคิดว่า ได้มาไว้ใช้งานแค่นั้นแหละไม่สามารถเป็นผู้นำได้เป็นได้เพียงแค่เครื่องมือของคนที่ยิ่งใหญ่กว่าเท่านั้นเอง หากคุณผู้ชมเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่ มีความสามารถเป็นคนที่ฉลาดหรือเป็นคนที่เก่งในด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยสิ่งนี้สำคัญมากๆครับคือความซื่อสัตย์ คนเราเนี่ยหากโกหกประจบสอพลอสับปรับ ก็อาจจะประสบความสำเร็จเร็วนะอาจจะได้เลียแข้งเลียขาคนจนเป็นใหญ่เป็นโตแต่มันก็แค่นั้น ไม่เกิน 10-20 ปีหรอกจินตนาการเล่นๆสมมติคุณอายุ20กว่าเลียแข้งเลียขาคนเก่งอายุ40มีทุกอย่าง แต่วันหนึ่งโดนหักหลัง วันหนึ่งโดนโกงวันหนึ่งโดนเล่นงานใครจะอยากช่วยคุณ แล้วในวันนั้นน่ะคุณมีลูกมีเมียแล้วคุณมีทุกอย่างคุณมีทุกอย่างล้อมรอบคุณร่ำรวยคุณมีสรรพสิ่งแล้วอะแล้วคุณต้องเห็นมันล่มสลายไปต่อหน้าต่อตาเขาเรียกว่าสุขระยะสั้นทุกระยะยาวครับผมแต่หากว่าเราเป็นคนซื่อสัตย์จริงใจมุ่งมั่นแล้วก็แน่วแน่กับอุดมการณ์ของตัวเองเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับลิโป้เป็นคนที่ไม่มีอุดมการณ์เป็นของตัวเองผมก็ยังยืนยันคำนี้อยู่นะ หากว่าเรามีอุดมการณ์เป็นของตัวเองเนี่ย เราจะรู้เส้นทางชีวิตของเราอะครับ แล้วมันอาจจะลำบากในช่วงแรกอย่างเล่าปี่เนี่ยกว่าจะมีที่ที่เรียกว่าบ้านได้จริงๆอะอายุเท่าไหร่อะออกสนามรบ20กว่ามีบ้าน50เกือบ60อะคุณผู้ชม มันอาจจะเหนื่อยยากมันอาจจะลำบากแต่ความสำเร็จมันเป็นของเราแน่แล้วเราจะภูมิใจในสิ่งที่เราได้มา นั่นแหละครับคือข้อคิดที่ผมมีในบทวิเคราะห์ของตอนนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กับ Channel แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับเวลามีตอนใหม่อัปเดตเนี่ยจะได้เห็นเป็นคนแรกๆเลยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งตอนท้ายคลิปถ้าดูมาจนถึงนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านมากนะครับที่ติดตามชมมาจนถึงตอนนี้ขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นขอบคุณที่มีคำถามเข้ามาให้ผมตอบตลอดแล้วก็มีคนหนึ่งครับ บอกว่าจะพยายามดันคลิปของผมเนี่ยเข้ากลุ่มสามก๊กให้ได้นี่ผมก็ ต้องขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับส่วนตัวผมว่า ไม่รู้นะ ผมว่าโดยส่วนตัวเนี่ยความรู้ผมอาจจะ สู้อาจารย์ท่านอื่นไม่ได้เพราะเวลาผมทำคลิปสามก๊กเนี่ยผมไม่ได้เปิดตำราผมอ่านแล้วก็ดูซีรีส์แล้วก็สรุปแล้วก็เอามาใส่บทวิเคราะห์ที่เราวิเคราะห์สถานการณ์ด้วยตัวเองเท่านั้นเองอะครับผมคือถ้าจะดูผมเอาเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้นะ <laughs> แต่ถ้าดูเอาบทวิเคราะห์เนี่ยผมแล้วก็ดูเอาบทวิเคราะห์กับความสนุกเนี่ยผมแนะนำว่าช่องของผมเนี่ย ให้คุณได้อย่างไม่จำกัดแน่นอนนะครับผมแค่กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้คุณก็จะได้คอนเทนต์แบบนี้ครับผมอาทิตย์ละ2คลิป3คลิปนะฮะสำหรับวันนี้ก็ผมคงต้องขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนอีกครั้งหนึ่งจริงๆครับที่ติดตามชมมาจนถึงตอนนี้ตอนต่อไปเป็นตอนจบของซีรีส์นี้แล้วนะครับผม อยากจะ Comment เอาไว้ได้เลยนะครับผมว่าอยากจะฟังเรื่องราวของใครเป็นคนต่อไปเนี่ย Comment ทิ้งเอาไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ผม Coach Krit ขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันครับ